สวัสดี <coughs> FC สูตรหวยมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มาพบกับ การวิเคราะห์ชุด 2 ตัวบนออก 63 นะครับ เราจะยึดสถิติ 2 ตัวบนออก 63 มาวิเคราะห์ดูว่าตัวเด่นงวดต่อไปที่จะเดินเนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ สถิติตัวแรกครับมาดูกัน สถิติตัวแรกก็คือตัวนี้ ประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 2560 ครับ lottery วันที่ออกก็คือ 273863 นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาร้อยมาไหลนะครับก็จะได้ ชุดตัวเลขตามตารางนะครับ คือการร้อยมาลัยคือการใช้ อย่างตัวนี้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ7บวก2นะได้9มานี่9แต่งนี้ อย่างอีกชุดตัวหนึ่งก็คือ7บวก3ได้10เอาแค่หลักหน่วยตัวเดียวคือได้0แล้วก็3บวก8นะ ได้11ก็เอา1มาใส่เนี่ย8บวก6เท่ากับ14ก็เอา4มันลงมาเนี่ยนะ ก็จะร้อยลงมาเรื่อยๆจนสุด ที่ตำแหน่งนี้ครับทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่า อย่างเรารู้ว่า ผลรางวัลของงวดที่ต่อจาก ชุดนี้ก็คือประจำวันที่1/4/2560 นะครับ ก็คือ785แล้วก็80นะ เรามาระบุหาตำแหน่งกันเราก็จะเห็นว่า ตัวที่น่าสนใจคือ2จุดเนี่ย2จุดนี้น่าสนใจคือแต่ว่ามันก็จะมีค่าบวกลบ อย่างตามตารางครับ มาดู อย่างตัวนี้ครับนี่คือ เมื่อเราจับคู่วินกันแล้วนะครับ อย่างตัวนี้80นะ80ไอ้80 84ก็จะมาจับคู่วินก็ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ อย่างตัวนี้ยืน8ก็จะเป็น8 8 8 8 8แล้วก็จุดนี้ก็จะมีค่าบวกลบ อย่างเช่น83 84 85นะฮะ อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ฮะ โดยชุดนี้ เราจะเอาตัวเด่น ก็จะมาดูจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิป ประมาณ5 นาทีเราก็ได้ตัวเด่น89แล้วก็345นะก็จะได้ชุดนี้ ชุดนี้จะได้มาจากการจับคู่วินกันเองเช่น89 80 90นะครับ แล้วก็34 35แล้วก็45แล้วอีกชุดหนึ่งคือก็วินกันเอง893วินกับ345มันก็จะได้ชุดนี้ นะทั้งชุด ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นตัวเด่นที่ได้มาจากการหาสูตรชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยพูดถึงในงวดในคลิปถัดไปนะครับ ส่วน ชุดนี้ก็คือจะเป็นกรอบสี แดงนะก็เช่น1988เนี่ยเด่น8เด่น9เด่น8เด่น9ก็กรอบแดง กรอบเหลืองเช่นเดียวกันเด่น8เด่น9เด่น1เด่น0ทีนี้เราถ้าเราจะหาตัวเด่นมาก็ลองมาเทียบกันดู ว่า2ชุดนี้ตัวไหนชนกัน ตัวไหนชนกันก็ถือว่าเป็นตัวนั้นเด่น อย่างชุดนี้งวดนี้ตัวเด่นก็มีชนกันอยู่2จุดคือกรอบสีส้มๆเนี่ยฮะเด่น8 8 3 8 4 8 5นี่คือชุดนี้ ผลที่ออกมาก็คือว่า นะฮะ7 8 5แล้วก็8 0งวดนี้ก็คือ มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ส่วนแถมให้อีกนิดนึงนะฮะสีฟ้าๆเนี่ย คือหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยเนี่ยมันจะมาจาก ตำแหน่งหลัก หมื่นหลักหมื่นก็เดินมาเป็นหลักร้อยนะ7ตรงกันนะครับ ก็สรุปว่าสูตรนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสถิติตัวนี้ แต่ตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่า ก็พยายามหาจับตัวที่ชอบ มาดูหรือหาตัวเด่น อย่างนี้เด่นแค่มีแค่นี้ 1 2 3 4 5ประมาณ8ตัว8คู่นะครับตัวเด่น ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ มาดูสถิติต่อไป ก็จะเป็นตัวเดียวกันก็คือว่าเราจะ ยึดสถิติตัวที่เป็น2ตัวบนออก63มาวิเคราะห์ดูก็จะใช้ สูตรตัวเดียวกันก็คือตำแหน่งตัวเดียวกันนะตำแหน่งเนี้ย มางวดนี้คือเป็นประจำงวดวันที่16เดือน8ปี2558นะครับ ตัวที่ วันที่1ที่ออกกับ0 3 3 3 6 3นะครับก็คือ63นะเอามาวิเคราะห์ดูนะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เรามองแต่งวดที่แล้วคือ ตำแหน่งเนี้ย จะบอกว่าตำแหน่งอะไรก็บอกไม่ถูก ก็ตำแหน่งเนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ก็จะเป็นลักษณะตัวเดียวกันคือตัวท้ายสุดกับตัวบนสุด จะเป็นตัวยืนส่วนตัวกลางเนี้ย จะเป็นค่าบวกลบบวก1ลบ1นะแต่ตอนนี้ยืน8 8 8 9 8 0 8 1ตัวนี้ยืน3 9 3 0 3 1ก็จะได้ชุดนี้ออกมา ชุดหนึ่งส่วนตัวเนี้ย ให้เป็นชุดเทียบ ก็แล้วกันเผื่อว่ามันอาจจะมา มันอาจจะมา แล้วก็มาดู พอมาเข้าสูตรนะก็จะมีตัวเด่นเหมือนกัน ตัวเด่นยืนของงวดนี้คือ8 9 4 3 0ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้ แล้วแต่ว่าไอ้ตัวเทียบเนี่ย ตัวเทียบแต่ละงวดจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเทียบแต่ละงวดจะไม่เหมือนกัน ตัวเทียบจะไม่เหมือนกันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะหาตัวเทียบ มาดูครับ พอมาเทียบชนกันนะครับก็ มันก็จะมีอยู่ตัวเด่นก็เข้าอยู่นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย8 8 9แล้วก็94หลักแสนมาไหม หลักแสนหลักร้อยมาไหมหลักร้อยมาครับ หลักร้อยก็ใช้2จุดคือตรงนี้กับตัวนี้ นะครับเอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับงวดนี้ ก็ถือว่าเข้าครับงวดนี้ต่อไป มาดูสถิติตัวต่อไปคือของวันที่1 เดือน 9 2557นะก็วันที่1 6ตัวคือ8 5 6 7 6 3 6 3เหมือนเดิมนะครับก็ดูตำแหน่งเดิม นะครับ ส่วนงวดนี้ก็จะใช้ ตำแหน่งเดิมเหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวยืน ตัวนี้ตัวยืนส่วนตัวกลางก็คือเป็นค่าบวกลบ ก็จะได้6 7 6 8 6 9แล้วก็8 7 8 8 8 9นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมครับเป็นตัวยืนแค่เพียงหาตัวเด่นมาตัด ตัวเด่นมาตัด ส่วนตัวนี้นะ งวดนี้ ไม่ชนกันครับ ไม่ชน2ชุดนี้ไม่ชนกัน ก็จะมาแค่ ถ้าเอาจับ6ชุดเนี่ยมันก็จะได้อยู่8 9ก็มา1คู่นะครับ ตัวนี้ก็มาครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเด่น ก็มีโอกาสมาอยู่นะฮะ สามารถ ก็มาทั้งบนทั้งล่างพยายามจับให้อยู่ในนี้ก็อาจจะมานะครับก็ถือว่าเข้าอยู่ แล้วต่อไปนะฮะ สถิตินี้ก็คือก็เป็นของวันที่ 16/3/2550 นะครับ ก็จะเป็นวันที่1เป็น8 7 6 7 6 3นะครับ นะแล้วก็ ก็จะมาดูตำแหน่งเดิม เหมือนกันครับ ตัวยืนตัวบวกค่าบวกลบนะครับแต่นี่มาตรงๆนะครับ80นะครับ80เนี่ยผลที่ออกคือ780 93ล่างเป็น93ทีนี้มาดูหลักร้อยนะหลักร้อยก็มาครับ นะหลักร้อย นะมาจับ นี้มาใส่กับตัวนี้ ก็อาจจะได้อยู่ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ แค่หาตัวเทียบมาใส่นะ103 501อันนี้ตัวเด่นเข้านะครับ80เข้านะครับ80นะครับ ก็ถือว่าเข้า มาดูงวดนี้ครับ เป็นงวดที่จะออกในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็จะมาดูตำแหน่งเนี้ยใส่ค่าบวกลบเข้าไปนะฮะก็จะได้ตัวเด่นมาก็คือเป็น 8 4 8 5 8 6 แล้วก็ 9 4 9 5 9 6นะตัวนี้ก็ใส่สูตรตัวเดิมนะก็มาจับดูคู่เด่น ดูตามตารางสีไปในกรอบสีเหลืองและก็สีแดง หาตัวเด่นครับ ทีนี้ตัวที่เด่นก็สำหรับงวดนี้ เดี๋ยวจะสรุปให้เลยนะครับ หลักร้อยเดี๋ยวให้หลักร้อยไปก่อน หลักร้อย หลักร้อยให้เป็น 6 0นะใส่ไปด้วยเนี่ย 6 0แล้วก็เด่นเนี่ยครับกรอบที่ทับกันก็จะเป็น 8 4 แล้วก็ 9 4นะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบตัวเด่นเนี่ยก็สามารถหยิบจับตัวนี้มาได้นะครับ หยิบจับใน 6 ชุดเนี้ย 6 ชุดเนี่ยมีโอกาสมาค่อนข้างสูงนะครับ 8 4 8 5 8 8 6 9 4 9 5 9 6 อาจจะมานะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเนี้ยนะ3 4 3 5 3 5 3 4 3 5 เป็นตัวที่แอดชอบนะครับ ก็ใส่เป็นตัวรองไปแล้วกัน 3 4 แล้วก็ 3 5 นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ถ้า 3 ตัวก็3 ตัว 3 ตัวให้เป็น 0 6 9 แล้วกันนะ0 6 9 ถ้า 6 9 นี่มาก็อันนี้ก็น่าจะมา 3 5อ่ะเป็นชุดที่แอดชอบนะเป็นชุดที่แอดชอบ ถ้ายังไงถ้าถูกใจยังไงก็เลือกหาเลือกซื้อไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ